วันนี้ขอแนะนำไก่งวงนะครับ เพื่อที่จะนำไปเพาะพันธุ์ ที่เรามีอยู่นี้เป็นลูกไก่งวงที่เราผสมเอง แล้วก็มีทั้งหมดเนี่ย17 ตัวนะครับ เลี้ยงมาได้ก็เดือนกว่าแล้ว จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับฟาร์มที่ เรา เพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ ขอจบ การอนุบาลไก่งวง ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะพา ไปดูฟาร์มที่ พ่อแม่ ของ ไก่งวงที่เรา ผสมพันธุ์แล้วก็ คัดเลือกเอาไว้ ครับ ก็เดี๋ยวติดตามในช่วงต่อไปอีกทีครับ ก็มาถึงฟาร์มไก่งวงที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับขณะนี้เรามีพ่อพันธุ์อยู่ประมาณ 3-4 ตัว แล้วก็แม่พันธุ์อยู่ประมาณ 10 ตัวนะครับ ก็จะขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่คืออาณาบริเวณ ที่เราเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ น่าจะบรรจุได้อีกเยอะ แล้วก็จะขยายได้อีกเพิ่มเยอะนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีสนามหญ้านะครับ เพื่อที่จะให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ได้มีโอกาสนะครับ กินหญ้าที่ เราเตรียมไว้ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ พัก เวลาเขา ออกมาหากินที่สนามหญ้านี่ก็จะมีที่พักนะฮะไม่มีแดดนะครับ เพื่อที่จะหลบแดดจะได้ มีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็จะตามมาข้างในนี่นะครับ มี2ช่วงนะครับ ที่ช่วงแรกคือที่สนามหญ้าขนาดก็พอๆกันนะครับนี่ก็ช่วงที่2นะครับ นี่ก็ สะดวกสบายในการที่จะ หาหญ้าหาอะไรกินนะครับ ก็ มี2ช่วง ช่วงนี้ก็กว้างเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นฟาร์มที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เพื่อที่จะรองรับ เพื่อที่จะให้ไก่งวงได้มีโอกาส ขยายพันธุ์ได้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นเล้านะครับของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้มีโอกาส ไข่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์แบบ นะครับ ก็จะ ปลอดภัยจากสัตว์เลื้อยคลานครับ ก็ จะขยายพันธุ์เพิ่มอีกนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจที่จะ มานะครับ เลือก ไก่งวงเพื่อไปเลี้ยงหรือไปขยายต่อนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ